วิธีล็อคโปรไฟล์ Facebook ป้องกันคนแปลกหน้ามาส่องเฟซวิธีทำนั้นให้เรากดเข้า Facebook ของเราได้เลย เข้ามาแล้วมากดขีด3ขีด จากนั้นกดเข้าหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราตรงนี้ เข้ามาแล้วนะครับให้กดจุด3จุด จากนั้นกดล็อคโปรไฟล์ เข้ามาหน้านี้ก็จะมีข้อมูลการล็อกโปรไฟล์บอกให้เรานะครับ หลักๆแล้วนะครับก็จะมีเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนกับ Facebook ของเรานะครับที่จะเห็นรูปภาพและโพสต์บนโปรไฟล์ของเราได้นะครับ คนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับจะไม่สามารถเข้ามาดูเข้ามาส่องข้อมูลใน Facebook ของเราได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าเราจะล็อกก็กดล็อกโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราได้ล็อกโปรไฟล์ Facebook นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยครับก็กดตกลง ถ้าเรากดตกลงนะครับบนหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับก็จะมีสถานะคุณล็อกโปรไฟล์ของคุณไว้แบบนี้เลยนะครับและเมื่อนะครับคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อน ตรงนี้นะครับเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราใน Facebook เมื่อเขานะครับแอบเข้ามาส่อง Facebook ของเรานะครับเขาจะไม่เห็นโพสต์บน Facebook ของเรานะครับรวมไปถึงข้อมูลรายละเอียดในส่วนอื่น หรือแม้กระทั่งนะครับเขาจะแคปภาพหน้าจอ Facebook ของเรานะครับเขาจะแคปไม่ได้แบบนี้เลยครับตรงนี้นะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวของบัญชี Facebook เราแบบสุดๆเลยครับถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปล็อกโปรไฟล์ได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง benztech สอนใช้แอนดรอย นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ